ໄປ ໄປອີກ ໄປອີກ ພໍ. โอ้ เสียงไหม
มันมาอีกแล้ว
เอิด โอ้ย
ປາໂຕ ສຽງອຶດໆມາເລີຍ.
ໂອ້ ໂຕ โอ้ นี่ เก็บเข้ามาก่อน ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ເປີດກ້ອງມາພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຕອນນີ້ກະນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຊຽງກະເດີນທາງລົງມາບ້ານໂພນສິມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາດຳເນີນການຕໍ່ ມາເບິ່ງອັບເດດນຳກັນສຳລັບທາງບ້ານເຮືອນຊານຂອງທາງສາວຝົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຮູ້ສຶກວ່າທາງຊ່າງເພິ່ນນີ້ຂຶ້ນໂຄງຫຼັງຄາໄດ້ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່ຈັກນີ້ເນາະ. ເອົາ ບໍ່ຊຽງກະລໍຖ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບທາງໄມ້ຝາເຊີລ່ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປສັ່ງມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈຳນວນ 48 ແຜ່ນເນາະ. ດຽວເບິ່ງນຳກັນວ່າຊິເບິດລາຄາເທົ່າໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສີນີ້ກະເປັນສີດຽວກັນກັບບ້ານນ້ອງໂມເຮົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນສີເທົາ. ດູເນາະ ເຈົ້າເພິ່ນມາແລ້ວບໍ່ຈັກເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ວ່າພຸ້ນລະໄປຮັບໄປຊົມເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ຕອນນີ້ກໍບໍ່ຊຽງຢູ່ຮົ່ມກົກໝາກເຂັງ ຢູ່ໜ້າບ້ານເຮືອນຊານຂອງທາງນ້ອງໂມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຍັງນີ້ ຈວດແທ້ນີ້. ໂອ້ໂທ້ເນາະ. ດີເດີ ໄມ້ຝາເຊີລ່າມາມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາແລ້ວເນາະພຸ້ນ. ນີ້ເດ້ ນີ້ຊິເຂົ້າໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້? ອັນໃດກໍ ເຂົ້າມາໃນພີ້ລະເຈົ້າ. ວິດບໍ່ ຫັກເຂົ້າມາໃນໄດ້ບໍ່? ແດດເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟ້າຝົນ. ໄດ້ບໍ່? ເດີ ໄດ້ຢູ່ ໄປເອີຍ ບໍ່ລົ້ມດອກ.
โอ้โหเนาะแดดแดดแดดเบิ่งหายืมกุ๊บก่อนบ่ไหวแล้ว เอา มาเด้อบาดนี้ทางสาวพล
สบายดี
โดยเอาสบายดีเด้อจักแม่นหยังจักเพิ่นมาส่งหยัง ไปช่องเบิ่งอยู่หะ มีคันจ้องอยู่บ่ อ่ะ เดี๋ยวกุ๊บในบ่เสียงยืม <laughs> บ่เนาะยังมาวันนี้จวดอยู่โลนี่ ดมทมเลยหวานนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้
เอ็ดแม่นหยังอะนะ เฮ้อ
เจอละ
เจ้าสั่งเพิ่นบ่
สั่ง
ฮะ
สั่งบ่เสียงสั่ง
เอ้าเพิ่นเจ้าบ่ได้สั่งคือสิมานี้ซะ เห็นอยู่ไดบัดนี้บ่แม่นผิดบ่จัก
ผิดบ่
ตายแล้วบัดนี้
ผู้ทรงตกใจอีกแล้วบัดนี้
เนาะ แม่นอยู่บ่นี่ ตายคักบาดนี่พี่น้องเอ้ย อ้าวบาดนี่เอ้าเฮ็ดนี่ได้นี่เนาะ
เอาเสือให้นี่
เออเสื้อพี่น้อง เสื้อเผยเสื้อเฮีย <laughs> เลยอ่ะ เนาะอ่ะพอดีแหละอันพอดีบ่เสียงก็โทรถามทางไอ้รถเพิ่นแหละ พอดีว่าขึ้นโค้งใกล้สิแล้วแล้วบ่ซั่นก็ได้บ่เสียงเอาไม้ผามาส่งเลย
โดย
เนาะนี่แหละเนาะมาเบิ่งนำกัน สีนี่ก็ คล้ายๆกันเลย เพิ่นห้องสีหมอกเลยเนาะ
สี คนบุรีบ่
ฮะ คอนบุรีบ่ ป๊าดอันมีจักแผ่นครับหนึง
สี่แผ่น
มีสี่เนาะอ๋อสี่แผ่น ทั้งเบิดทั้งมวล48แผ่นซ้ำกัน กับบ้านเอื้ออุตสา หน้าเช้าเนาะ โอ้มีแต่ผู้ว่าวซ้ำพี่น้องเอ้ยส่งไม้กะ
จะไปดุนเนาะ
แล้ว โอ้มาสามมื้อนี่เนาะ
เพิ่มผู้หนึง
แดดเผาหรือซึ่งแน่เนาะ เฮ็ดแน่เนาะเฮ็ดกับแดดครับ
สีเดียวกันบ่กับอันของน้องจิมมี่จะมั่ม
แม่นสีเหลียวแล้วก็ห้านเดียวกันอีก
อ๋อ
สีคือสโมบ่
สีเฮือนทั้งเอ้ยอุตสา
เออ สีเดียวกันเนาะ
สีเดียวกันเลย
เดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกันอีก
ยี่ห้อเดียวกันอีกห้านเดียวกันอีก
ผู้ส่ง
ราคาก็ซ้ำกันอีก <laughs> มาส่งก็แตกต่างในนิดนึงยับคุณมาพี่ไกลนิดนึง
อยู่คนละฟาก
<laughs> จากตับเด้นี่เนาะ
12 ตับ
12บ่ อ๋อโธ่พอดีพองามเลยเนาะ มีเพื่อขอบเพื่อหยังบ่เลยนี่ มีแต่ว่า รู้สึกว่าเดินข่าวแล้วแล้วล่ะบ้านนี่เนาะ แล้วเดี๋ยวได้นี่เนาะมีแต่ใช้ตัวนี้เลยได้ในบ้านนี่
มื้ออื่นใส่
มื้ออื่นเนาะ
แม่น
เพิ่นยังสิตัดต้นไม้ใส่อันนั้น
มื้ออื่นแม่น มันรอเกียนตัวนี้แล้วเนาะ เด็กดอยเลยมันกระเป๋านี่คักแท้เนาะ
<laughs>
โอ้มือสั่น มือสั่น
อันนี้แหละเนาะสีนี่งามเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาเบิ่งกลมกลืนว่ากับสี หลังคานี่สีหยังบัดนี่ ว่าสิเข้ากัน แบบใด
มึงเอาดูสิ่ง
อะไรก่อนเนาะ
มึงเอาดูสิ่งบ่
แม่น อนุซิ่งนะเนาะบ่แม่นสังกะสีเนาะ
แม่นแผ่นอะลูซิ่ง
หรือว่าเอาสังกะสีบ่
คิดว่ากระเบื้องกระเบื้อง
ถามสร้างเพิ่นตอกได้อยู่ <laughs>
<laughs>
มื้อนี้เพิ่นมาแจกใบปลิวอยู่ได้มื้อนี้
เปลี่ยนเป็นอัน เปลี่ยนเป็น หญ้าคาจะเป็นหยังเนาะจะเข็ดหนึ่งคิดใดเข็ดหนึ่งเนาะ
แม่นแฮ่งเย็นเด้
หญ้าคาอยู่
เวลาฝนตกเนี่ยบ่ได้มีเสียงเลยเด้
เขตบ้านหนองพุงนี่ลายขนาดได้เด้หลังคานี่หญ้าคาพวกนี้นี่เจ้าเฮ็ดนี่ มุงนี่บะ กินจ้อยๆได้นี่บ่ได้ยินฮอดเสียง
บ่ยินเสียงฝนตกนะ
โอ้มื้อนี้วันพระวันศีลเด้เนาะ ดีของแรง
มื้อนี้เห็นเพิ่นมาแจกใบปลิวอยู่ได้บ่เสียงแผ่นอะลูซิ่ง
ต่ำ ฮะ
เพิ่นมาแจกใบปลิวฮอดพี่
แจกใบโฆษณาบ่
แม่น
อ๋อ ว่าแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ใบนูซิ่งเนาะ แสดงว่ามีโปรได้ช่วงนี้เพิ่นมาแจก
ส่งฟรีว่ะ
ส่งฟรีโอ้คืออยู่ใส่แบบนี้เนาะเอาไว้เพิ่นไว้อยู่บ่
นี่เพิ่นเอามาอยู่
ว่าจังได๋เฮาต้องได้เอาอยู่แล้วนี่เนาะ <laughs> โอ้ส่งฟรีนี่คักอยู่แล้วนี่ก็จัดค่าส่ง200บาทพอได้นี่
เอ้ยเพิ่นว่าส่งฟรี
บวกพอดี รวมยอดเบิดนี่ก็ เท่าไหร่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังแจ้งนำเราอีกทีนึง
เก็บปลายทางก็ได้
เก็บไว้ทาง
เก็บไปทางบ่
ผมจ่าย
<laughs> โอ้เดี๋ยวนี้นี่เก็บปลายทางกันได้เบิดเดี๋ยวนี้เนาะ แต่ก่อนนี่ย่านนะแต่ก่อนนี่ ย่านไม่รับเครื่องแล้วย่านลูกค้าบ่โอนเงินให้ ต่างคนต่างย่าน
ยันมาแล้วบ่เอาอะ
ย่านโกงกันเดี๋ยวนี้นี่บ่ได้เดี๋ยวนี้ เก็บปลายทางโลด หักแล้วนี่เนาะ เอาไปหน่อยเดี๋ยวอีกเดี๋ยวไปเชียงไปเอาตะปูมาก่อน ตึงยึงด้วยบาทนี่ หักแล้ว ตกอีกว่าผลนี่เนาะ ว่าผลอากาศนี่ โอ้ ปึ๊บอ่ะนี่ตะปู2 โล หนึ่งก้อนสาม <laughs> พูดแล้วเนาะ
ตัดไปเราจะมารถออก
เกียนปลายเนาะ เรียบร้อยเนาะ โอ้มีแต่ผู้บ่าวซ้ำเอาซะเด้อบ่เสียงกัน น้ำ นะคนละปอง อันนี้บินเนาะ โอเคอ่ะได้แล้วล่ะเพราะว่าเสียงเพิ่นเอาบินอันนึงละ เซ็นบ่ โอ้ห่วยสะพนมาเซ็นแม่เจ้า เซ็นเจ้าของรับแล้วบ่ โอ้เสียงเป็นผู้มอบส่งนี่ชื่อว่า นะเซ็นเด้อ
เซ็นอยู่ไส แล้วก็ได้บ่
เซ็นทั้งดมนี่ได้เนาะ อายุเราเขียนชื่อได้อยู่เนาะ เรียบร้อยเนาะประทับตาเรียบร้อย บาทนี่ ตะปูห้า
มานี่ลูก
สีงาม โดย บาทนี้ได้ FC เพิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นภาษาไทยเนาะ เขียนบ่เสียง โดย เดี๋ยว เอาลบอยู่ลบมา ตัวเทิงนะ
เออ
นี่แหละ
ติดตามเพิ่นไว้ก่อนจ้ะ
โอ้ยอ่ะนี่แหละพี่น้อยเพิ่มแน่นอนอยู่นี่มีแต่ลำกระดือกระดือแท้ คือบ่ขึ้นจักเทื่อแท้ เพิ่มอีกแน่จักหน่อยแน่
ครบน้ำเครื่องเนาะ
โดย
โอ้ได้ขอบใจ
12เนาะ วันนี้พี่น้องเอ้ยเรียบร้อย เฮ็ดจังไดอันพอเอาน้ำนี่เอาลืมได้ เอากินน้ำก่อน ห่วยคึมแท้จะว่าผลสิมาบ่จักนี่บ่ เนาะ โดย
ขอบมกขอบใจหลาย
หลายรอบเลยได้แบบนี้บ่
ผู้ละผู้อยู่เทิงก็โยนขึ้น ผู้อยู่ลุ่มก็อันนี้
โยนขึ้นผู้อยู่โยนลง
โยนขึ้นโยนลงบ่
เอา
แน่เด้อ
เอ้ย
ใช่แล้วยังทอยเขาได้นี่
ได้อยู่ดอกเนาะ ได้ดอก ไปอีก ไปอีก พอ เนาะอ่ะมาเบิ่งกะคักอยู่หาสีนี่คักอยู่บ่
โดยงาม
สีนี่สิจืดกว่าเฮือนแตกต่างเฮือนน้องมูเด้อ ทางน้องมูนี่สีเข้มกว่า
อันนั้นแบบแนมไกลๆ
แม่นตัวนี้มันจะออกขาวๆหน่อยนึงนี่
ควันบุหรี่
คอนบุรีทางเฮือนน้องมูนี่สิออกคอนแบบดำๆเข้มมากนะตัวนั้นนะ อันนี้แบบจืดอันนี้นะคันว่าคือแบบ คนนี่ก็โยสิแบบ อายเขินๆเนี่ยจังน้อยคือคนกะ มันยังนะ
ยอมเด้อ
โอ้ถอยก่อนได้ซะแบบนี้เนาะ โอ้ จืด บุรถอันนี้เนาะ
เมื่อวานนี่ไม้ยังกองอยู่รุมมื้อนี่ขึ้นเทิงเบิดแล้ว
เนาะ เป็นนี่ได้ไหมเขาพอดีอยู่บ่
พออยู่บ่อ้าย
พออยู่ดอกเนาะ
ขึ้นแล้วแหละโค้ง
โค้งแล้วบ่ได้เนาะ
<laughs> ยันว่ามีอิหยังอันทั้ง
มันยังเดืออีกซะเนาะ ยังเดืออีกอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้มันยังฝนตกบ่นี่
มันหยิบเลย
ฝนลงมิดแล้วนี่เนาะ โอ้ย เฮ็ดในใดอันนี้เนาะ เย็นแล้วคนน้อยบาดนี้ เออ ใช่ โอ้อันตรายแท้เสียงมาเลย
เสียงมาเลย
เนาะ โอ้ มาเด้อบัดนี้บ่ได้แม่นเล่นเด้ผลมาเลย ไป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 เข้าเฮือนเข้าเฮือน
มาแล้วไปแล้วไป เอาผม
โอ้ เอาตะปูเก็บก่อน ไปไปไปมาแล้วมาแล้ว ปอ เก็บเด้อปลั๊กไฟเด้อ เสียงนะมึงเนี่ย เอาดูเด้อจักเดือยจับบ่ทันแน่ฮะเอิดมาแล้วเอิด <laughs> ปอ ถอดปลั๊กไฟหน่อยสาวคน ปอเสียงไหม
มันมาอีกแล้ว
<laughs> เอิด โอ้ย
ฟ้าตัวเสียงอื่นๆมาเลยบัดนี้
เนาะ เอาตะปูนี่เอาไว้ให้ทางนั้นช่างเพิ่นเด้อ
โดย
เก็บรถเสื้อผ้าหน้าแพ้บัดนี้ เปียกเบิด เก็บโตรถบัดนี้ มาเด้อมาเด้อเฮ็ด
เออ
โอ้ยดีแต่ว่าเรามาส่งไม้แล้วเนาะ
โอ้
ต้นละเกือบอยู่นี่ มิดใหญ่ครับ โอ้ยเนาะ
โอ้บ่ยอดได้ยินแล้วว่ามื้อนี้เราสิบ่ลงเด้เราเว้านั่น <laughs>
<laughs> โอ้ มันสาดเขามาเนาะสาดเขามาในนี่ โอ้โอ้โอ้ เปียกได้นี่
อ้าว
โอ้ โธ่เนาะ โอ้ นี่ เก็บเข้ามาก่อน โอ้ แล้วเนาะ โอ้
ไล่แบ่คือ
ใส่เบิดแล้วบ่บัดนี้
อย่าว่าแต่ไล่แบ้ คนเมื่อกี้ก็แตกอึ้นๆ อยู่
ฝนมาแบบมันตามมูลมีดนะนี่เนาะ
เอาแดดมาพร้อมได้บัด
ตกแดดเด้อบัดนี้เนาะ
พัดไปเตะมาเลย
ปล่อยอันนั้นมาซื่อๆ นะอันนี้เนาะ
มันมาน้ำลม
มาลมๆ เนาะ มื้ออื่นนี่แม่นได้ขึ้นฝาน้อยเนาะ นี่ก็มีแต่ว่าตัดเกียร์นี่กระโจกก่อนบัดนี้เนาะ ก็ถือว่าเร็วได้พี่น้อง เอามือขึ้นโค้งแล้วเลย มื้อนี้แม่นเข้าพาเถิด มื้อก็แม่นหลังคาแล้วเด้เนาะ
เห็นบ่
เร่งได้ช่างก็เพราะว่าเร่งงานได้ เพราะว่าสิลงไฮ่ลงนาเด้เนาะ อันก้าบ้านมุ้งได้นี่ เนาะ ตกมาบ่พร้อมลมบาดนี้ พักบาดนี้ อ๋อ หยุดเรียบร้อยบาดนี้ โอ้ยเนาะ ฝนแล่นพี่น้องเอ้ย ไปฮอดเขาเซโนบ้านโคกใหญ่พุ้นบาดนี้ บ้านก้าบ้านมุ้งแล้วมื้ออื่นนี่ เนาะ แจ้งกว้างๆ บาดนี้พุ้น อ่ะ บาดนี้เนาะ มีแต่ว่าตามนั้นเลย บาดนี้ทางเจ้าภาพเพิ่น 7,000 ในบิลนี่ แต่ว่าเพิ่นบวกค่าส่งนั่น 200 แต่เพิ่นบ่ได้ลงในบิลนี่
โดย
เท่ากับยอดที่ส่งมื้อนี้ มอบมื้อนี้ก็ 7,200 บาทเด้อ
โดย
รวมทั้งตะปูน่ะ 2 โล ตะปูนี่จักโลน่ะนะ อันแผ่นเท่าไหร่นี่นะ เบิ่งอยู่หั่น สิซ้ำกันแล้วกับเพื่อนทางเอื้อยอุตสาที่บ่แสนซื้อมอบให้
ว่าหก
ร้อยเท่าไหร่
เป็น 130 บ่ แม่นบ่
140 บาท
140
เป็น 140 บาท นั่นแหละเนาะ ครับมีแต่ว่าตามนั้นแหละบินก็เอาให้เบิ่งน้ำกันเนาะ
โดย
ฮะมีแต่ว่าก็พอรับเบิ่งแย่งน้ำกันบัดนี้เนาะหลังจากติดตั้ง ว่าสิเป็นจังใดพี่น้อย แต่สีนี่สีนั่นเนี่ยจังน้อยเพราะว่า มันจะขีเท่าแบบคอนบูดีเนาะถ้าสีคือทางน้องมูนี่สีเข้มอีกแนวนึง
โดย
ทางน้องมูนี่เดียวไปกันนี่สีเข้มมืดได้ทางนั้นนะ เอาสนอมีแต่ว่าฝากขอบคุญขอบคุณทาง แม่ใจดีแล้วก็ทางกับอ้ายที่ทางอีหล่ามามอบให้เมื่อวานนี่แหละเด้อเพิ่นได้สมทบมาให้เนาะ
โดย ลูกก็ขอขอบบุญขอบคุณ แม่ใจดีหลายๆเลยกับ พ่อ
พี่จอนบ่
กับไอจอน
นอน
โดย ขอบใจแม่กับไอจอนหลายๆเด้อที่ว่า ซื้อไม้โซล่าให้ลูกก็ขอให้แม่กับไอจอนจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเฮือนซาน นอนหลับให้ได้เงินพันนอนพันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเบิดทุกท่านแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณทางบ่าวเสียงหลายๆกับสาวหลาที่เป็นสะพานบุญให้ โดยก็ขอให้บ่าวเสียงจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจ นอนหลับให้ได้เงินพันนอนพันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน ขอให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้คนทุกข์ยาก ตลอดปีและก็ตลอดไปเด้อสาธุ
โอ้ย เอาบัดนี้เนาะมีแต่ว่าก็มีหยังเพิ่มเติมก็เบิ่งแยงจับบายซอยทางสร้างนั่นแหละเด้อ
โดย
บ่เกินมื้อสองมื้อนี่ก็ขึ้นหลังคาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่น เขาพามื้อฮื้อเนาะ
โดย
ตามที่เฮาคิดไว้กับหลังคาเนาะ เอาโอเคเนาะซะเนาะมีแต่ว่าบ่เสียง ไปต่อก็เด้อบัดนี้เด
โด ยขอบใจห้ลายๆสบายดี
อ โอ้ย เอาละตะปูอันเก็บไว้ให้เพิ่นเบิ่งนำนี่เด้อ เอาไว้เพิ่นตอกไม้ผาสุระ เสียไฟบ่ โดย พร้อมแล้วพร้อมแล้วว่าซั่น <laughs> ลุยจออีกกินนี่พักเบรก ฉุกเฉินฝนตกลงมา เนาะพี่น้องเอ้ย โหนี่ เบิ่งมุมไกลนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะตอกเรียงๆหมองไม้พาเชล่านี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะฝนตกดูเหนียวนี่โต๊ะติดรองเท้านี่ แล้วนี่พี่น้องเอ้ย ฮะเนาะพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเนาะมอบอีกชิ้นส่วนหนึ่งเนาะ การต่อเติมบ้านซ่านของทางสาฝนหรือว่าไม้ผาเชื้อรานี่แหละพี่น้องเอ้ย มาทันบรรจงพอดีเลยเนาะบ่เสียงกับพี่น้องเอ้ยเพราะว่า จบนี่ก็แม่นเบิดได้ มีแต่ว่ารอตัวนี้แหละบัดนี้เนาะ มีแต่ว่ามาส่งมื้อนี้ มื้ออื่นตอนเช้าเพิ่นก็ดำเนินการต่อเลยนะพี่น้องเนาะ เนาะ มีแต่ว่าบ่เชียงลาพี่ลาน้องกันเด้อ คลิปนี้เนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณทางอ้ายจอนเนาะ อยู่ทางต่างประเทศ แล้วก็ทางแม่ใจดีเนาะ พร้อมด้วยครอบครัวเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ที่ได้สมทบกันเข้ามาในครั้งนี้ ที่ได้ชดช่วยทางครอบครัวของทางสาวฝนเด้อเนาะ จั่งใดก็ขอให้บุญนี้กลับไปหา ให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงาน การค้าการขาย ก็ขอให้ราบให้รื่น ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย ตลอดปีและตลอดไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อัปเดตต่อไปเบิ่งนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน สบายดี